ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดภาพน้องชายเตียบัน อดีตผู้บัญชาการทัพเรือ บุกโดฮาส่องอาวุธสำคัญ หลังพี่ชายคุยทัพไทย จับตากำจัดตระกูลฮุนยึดอำนาจ จากที่มีการรายงานค่ะ ไทยมีการสร้างถนนคอนกรีต ถึงทางขึ้นปราสาทตาควายแล้ว รวมทั้งการนำเสนอภาพล่าสุดค่ะของปราสาทตาเมือนธม ท่ามกลางกระแสข่าวรัฐประหารรัฐบาลตระกูลฮุน ซึ่งก็มีข้อมูลค่ะถึงการส่งน้องชายของพลเอกเตียบันไปดูแลจัดการแสดงอาวุธสำคัญด้วย ทั้งนี้สถานการณ์ค่ะได้มีการนำเสนออย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเพจทางรถไฟสายมรณะค่ะ ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า ปราสาทตาควายที่นี่ประเทศไทย ปราสาทตาเมือนธมก็ยังคงเป็นของไทยเช่นเดิมครับ แนวทหารเขมรอยู่ห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตรครับ ประจันหน้ากับเราอยู่ มีบางคนห่วงปราสาทตาเมือนธม ไม่ต้องห่วงนะครับ ทหารไทยพร้อมที่จะปกป้องดินแดนเสมอ ขณะที่ในเพจ Facebook Army Military Force ค่ะ ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงภารกิจของนายทหารคนสำคัญของกัมพูชาในการเดินทางเยือนต่างประเทศว่า มีรายงานว่าพลเอกเตียวิน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ผู้แทนของพลเอกเตียสเรฮา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา เข้าร่วมงานนิทรรศการ และการประชุมการป้องกันทางทะเล ระหว่างประเทศครั้งที่ เก้า ซึ่งจัดขึ้นค่ะระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ กรุงโดฮา ประเทศกาตาร์สำหรับประเด็นดังกล่าวค่ะ ทีมข่าว The Critics ได้มีการตรวจสอบไปถึงประวัติเบื้องลึกค่ะของพลเอกเตียวิน ก็พบข้อมูลที่น่าสนใจว่า เคยเป็นอดีตผู้บัญชาการกองทัพเรือ ทั้งยังเป็นน้องชายของพลเอกเตียบัน ซึ่งก็เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา อย่างไรก็ตามท่ามกลางกระแสการประท้วงตระกูลฮุน รวมทั้งท่าทีของมหาอำนาจโลก และชาติพันธมิตรที่เริ่มทำการลอยแพกัมพูชาขณะที่ก็มีกระแสข่าวออกมาตลอดค่ะ ถึงการผลักดันตระกูลเตียให้ขึ้นครองอำนาจแทน และความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นถึงความขัดแย้งระหว่างสองตระกูล ที่ต้องการมีอิทธิพลเหนือกัมพูชา ทำให้จับตาว่าการขยับครั้งนี้จะส่งผลอะไรหรือไม่ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใน Facebook ของสมพงษ์นนทสาได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงการเตรียมยุทโธปกรณ์ของกองทัพกัมพูชาว่า โซเชียลคอมเมนต์โพสต์รูปคณะนายทหารกัมพูชาขณะเยี่ยมบูธจีนในงานแสดงอาวุธ พร้อมแคปชั่นว่าผมมีข่าวดีมาบอกเด็กๆทุกคน กัมพูชากำลังเตรียมทุ่มเงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อเครื่องบินรบ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาวาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกผ่านรายการเรื่องใหญ่ Live Talk ถึงสถานการณ์ความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา และท่าทีล่าสุดค่ะของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ประธานองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยวาสนานานุ่วมค่ะระบุว่าขณะนี้มีความพยายามจากฝั่งกัมพูชาในการส่งสัญญาณมายังผู้ใหญ่ในกองทัพและฝ่ายความมั่นคงของไทย โดยผ่านทางพลเอกเตียบันซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางกองทัพไทยมาอย่างยาวนาน โดยวาสนาระบุว่าขณะนี้มีความพยายามจากฝั่งกัมพูชาขอให้เชื่อมั่นเชื่อใจเธอว่ากัมพูชาจะไม่ทำอีกแล้วจะยึดตามที่ตกลงเจรจากันไว้ซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงของไทยได้มีการตรวจสอบยืนยันแล้วว่าเป็นเสียงของพลเอกเตียบันตัวจริงไม่ใช่การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เลียนเสียงแต่อย่างใด
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อปซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ถึงข่าวเจ๊งของจริงค่ะ ปั๊มกัมพูชาติดป้ายไม่รับเงินบาทไทย แบนจนพังเขมรรีแบรนด์ใหม่ ปั๊มเงียบน้ำมันแพงค่ะ ถึงคราวเจ๊งของจริงค่ะ ปั๊มกัมพูชาติดป้ายไม่รับเงินบาทไทย แบนปตท.น้ำมันไทยจนพัง เขมรรีแบรนด์ใหม่ ปั๊มเงียบราคาพุ่งหนักค่ะ จากกระแสการบอยคอตสินค้าและแบรนด์ไทยในกัมพูชาค่ะ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากความขัดแย้งทางการเมืองกำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้ประกอบการชาวกัมพูชาเอง โดยเฉพาะธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์ไทยค่ะ จนนำไปสู่การเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องธุรกิจและพนักงานของตนค่ะ ต่อมานะคะกลุ่มนักธุรกิจเจ้าของแฟรนไชส์ในกัมพูชาได้ตัดสินใจประกาศยกเลิกสัญญาและเตรียมเปลี่ยนแบรนด์สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที ไปเป็นแบรนด์ท้องถิ่นใช้ชื่อ พี พี ซี ค่ะ พีทปิโตรเลียมแคนโบเดียค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากกระแสการต่อต้านสินค้าไทยที่ทวีความรุนแรงขึ้น การบอยคอตไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับบริษัทแม่ในไทยเท่านั้นค่ะ แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ประกอบการรายย่อยชาวกัมพูชาที่ลงทุนซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวกัมพูชาในเวลานี้ค่ะ ถือเป็นบทพิสูจน์ความเข้มแข็งนโยบายแบนประเทศไทยที่ปลูกโดยผู้นำของกัมพูชาค่ะ โดยปั๊ม พี ที ที ค่ะ ที่เปิดให้บริการในกัมพูชาราว สองร้อย แห่งค่ะ ถูกมองว่าเป็นสินค้าจากประเทศไทย ทำให้มีราว สามสิบห้า ปั๊มค่ะ แยกตัวออกไปร่วมกับเตียเสียมค่ะ ลูกชายพลเอกเตียบัน เป็นพี่ของพลเอกเตียเสยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตั้งเป็นพีทปิโตรเลียมแคนโบเดีย ส่วนจะสำเร็จจริงกี่รายยังไม่ชัดเจนค่ะ ซึ่งราคาน้ำมันกลุ่มพีทค่ะ ที่แยกตัวออกไปนั้น ราคาน้ำมันซูเปอร์ของปั๊มพีทเคยสูงกว่า พี ที ที อยู่ราว หนึ่งร้อย เรียวหรือเกือบ หนึ่ง บาทต่อลิตรค่ะ ล่าสุดได้เกิดเหตุการณ์สถานีปั๊มน้ำมันฝรั่งเศสค่ะในกัมพูชาอย่างเช่น Total Energy ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันใหญ่จากฝรั่งเศสที่ติดประกาศว่าไม่รับชำระเป็นเงินบาทโดยตรงค่ะ นั่นก็เป็นเพราะระบบการเงินและนโยบายรับเงินสดในกัมพูชาเป็นแบบเฉพาะของประเทศ ไม่ได้เปิดรับเงินบาทเป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศนั่นเองค่ะ แล้วทำไมปั๊มน้ำมันฝรั่งเศสในกัมพูชาถึงไม่รับเงินบาทค่ะ ก็คือหนึ่งค่ะ เนื่องจากเขาใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและเรียวกัมพูชาเป็นหลักค่ะ เป็นสกุลเงินทางการของประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งดอลลาร์สหรัฐก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในการชำระเงินใหญ่ค่ะ ซึ่งการรับเงินบาทจึงไม่ใช่สกุลเงินที่เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศ จึงมักไม่รับในร้านค้าหรือสถานีบริการน้ำมันทั่วไปเช่น Total Energy ค่ะ นอกจากนี้ค่ะเงินบาทยังไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ง่ายนะ เพราะเงินบาทเนี่ยไม่ใช่สกุลที่หมุนเวียนในกัมพูชาค่ะ ร้านค้าหรือปั๊มต่างๆไม่สะดวกที่จะเก็บหรือแลกเงินบาทออกเป็นดอลลาร์หรือว่าเรียวค่ะ หลังรับเงิน ถ้าเก็บไว้ก็แลกคืนกลับออกได้ยากค่ะ ทำให้เสี่ยงต่อการขาดทุนหรือค่าใช้จ่ายการแลกเปลี่ยนสูง ดังนั้นหลายธุรกิจจึงเลือกรับเฉพาะ ยู เอส ดอลลาร์เพื่อความง่ายและก็ปลอดภัยทางบัญชีค่ะในขณะที่ทางเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ค่ะ ได้โพสต์ภาพปั๊ม Peace Petroleum ค่ะ เขาบอกว่าน่ารักจุ๋มจิ๋มมากนะ ซึ่งเป็นปั๊มขนาดเล็กค่ะ แล้วก็คนเนี่ยก็เรียกว่าเงียบมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับ Peace Petroleum Cambodia ค่ะ ก็คือแบรนด์สถานีบริการน้ำมันของกัมพูชาที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในปีที่แล้วนี่เองนะ หลังจากเจ้าของสถานีบริการน้ำมันเดิมที่เคยใช้แบรนด์ พี ที ที ของไทยเนี่ยตัดสินใจยกเลิกสัญญากับ พี ที ที แล้วก็ตั้งแบรนด์ใหม่เป็น Peace Petroleum Cambodia ค่ะ เพื่อสะท้อนความเป็นธุรกิจของคนกัมพูชาเอง และอัตลักษณ์ของชาติในบริบทความตึงเครียดกับไทยนั่นเองค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ